เว้ย skin มันอะ
อุ้ย อุ้ย
มีคูปองพี่
เลิกแรกแล้ว
เลิกลากแล้วเลิกลากแล้ว แต่มัน
มีคูปอง
เลิกลัก
ปืนก็เปลี่ยนนะปืนสวยขึ้นด้วยทุกคนอ่ะอ๋อ
พี่เดี๋ยวเลิกลักแล้ว
ปืนสีขาวหรือว่าอะไรกดเลยกดเลยพี่กดเลย
สีขาวสีขาว
กูจะฟาร์มนะ
ฝั่งนู้นก็น่าจะเจอตัวเดียวกันแหละ
อ้าว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
พี่อยู่ฟาร์มเหรอ เห็นแล้วมัน
ไอ้โอ้โหทุกคนไม่ยอมกดตัวอื่นเลยอะ
เจ็ด ไม่ใจร้ายว่ะ
คือต้องคือรอใช่ไหม
เอ๊ะใช้รูนเจาะเหรอออกคีป้าตัวเนี้ยหรือว่าไม่
คีคี
คลิคลิคลิ
คีแรงนะ
คลิ เป็นคลิคลิ แรงเลยชิ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เห็นไหมบอกแล้วเจอตัวเดียวกัน
ทำไม เดี๋ยวนะทำไมมีของลม
What the
ใช้ลมได้หรือเปล่าก็มันทำซีซีได้นี่
เมื่อกี้ เห็นเซตลมกูตกใจเลย
ก็มันทำซีซีได้นี่ก็เป็นปกติแหละ
skill skill เอ skill ไอ
ไอ้ ป้อง พี่ยูเขียนนะหันแน่หันแน่เขียนหันแน่
ไม่เขียน <laughs> ไม่อยากเขียน
ให้รู้ให้รู้ เขียนทุกคนอ่ะหันแน่
คันนี้
มันเป็นเรื่องปกติ
เขียนทำไมวะ
มันก็ตกปกติดีนี่
ปกปี
ป้องถ้าสมมติไอ้เนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าไอ้เห็นเราขาวหมดปะ ถ้าเราขาวหมดคือไอ้นี่หมดอ่ะไอ้ที่มันเป็นชาร์จธาตุไหน
เออ skill ไอกระสุน สีฟ้าเป็นโลคูดาวไอ้โนข้าวเข้าใจปะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ดาบ
อ๋อ
ดาบเดนเซอร์เดี๋ยวเอาธนูเนี่ย
แต่สีม่วงคือทำลาย
สีม่วงคือดา
เดี๋ยวพี่อยู่ฟาร์มไม่ใช่เหรอ
สีม่วงคือ damage แบบจัดกว่าแนะนำว่าเริ่มเกมมาให้เอากระสุนเม็ดเดียวก่อน อ่ะ
อุ้ยตีกับคลิปแรงเหมือนกันนะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
แต่ได้ใส่คอมโบมั่วเลยแต่
ต้องเด็ดอยากรู้ว่าลอง
มันก็ได้แหละแต่มัน
ตีแล้วนะได้ตีแล้ว
ยิงไม่ได้เลย
ตีแม่งดีมากบอกเลยตีโคตรใจ
เอารูนพี่เอารูนลิงมาเลยโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ม่วงม่วงม่วงยิงป้อง
ก็ไม่ได้เล่นยาก
ประมาณนั้นแหละอันติจริงๆเท่าที่เห็น
โอ้ พี่ได้ตีละ
ฮึ
You listen to me!
ใจเย็นใจเย็น คิดมาก
หัวตีแม่ง น่าหีจัดเลยคนเล่นไม่เป็นนี่มันน่ารำคาญมาก
An ally has been defeated.
ของเกิดเมื่อไหร่นี่คือแบบ
Enemy has been
Plan for the
มัน
defeated.
ไป
worst.
แน่
ไปไปกูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่ไม่ไหวแล้วอ้าอุ้ยเกือบปิดหลอด
ช่างมันเถอะป้องตีต่อให้นะไปละ
Aim high and plan for the worst.
สีฟ้าเป็นแอเรียพี่แอเรียเฟกพี่สีฟ้า
ๆลด cooldown ลด cooldown เป็นลด cooldown
แล้วทำไมถึงออกเป็นเดอะ
แล้วกูดาวแล้วพี่แล้วมี
ดีดอะ เลือดอะออกเป็นธนูดูดเลือดไม่ดีกว่า
เฮ้ย แล้วแต่มึงแต่คนเล่นอีกอ่ะ
แต่ damage ต้นเกมตีป้อมมานี่โคตรน้อยเลยนะ
Has destroyed a tower.
Golden.
So why do you never shut up?
ชอบ
An enemy has been defeated.
มีฟ้าเหรอ
อ๋อเล่นตัวนี้ต้องมือไว
Double kill.
เปลี่ยน skill ไหม
Shut down.
จะล้าเหรอฮะ
You have defeated an enemy.
คีบน้อง
อืม <laughs> ขอนะ
So far, exactly as I
An ally has been defeated.
ใส่กระสุนเม็ดเดียวต้องเข้าไอ energy เราจะไม่ลด
รถพี่รถแต่รถน้อย โอเคหน่อยโอเคหน่อย
ไม่ลดนะ
รถเหมือนเดิม ไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหพี่ยิงติดขีทุกเม็ดอะโอ้โหขนาดแค่เม็ดเดียววะเนี่ย
ป้อง ป้องมีชีม่วงนะ
So far, exactly as I predicted.
คีม่วงสามารถติดขีได้ด้วยนะบอกเลย
Here we go again.
อ๋อ
ชีเวทเหรอ
อ่ะพี่
แล้วก็ท่าหนึ่งเอาไว้ ท่าหนึ่งเอาไว้ใช้ตอนคู่กับท่าสองสุดยอดบอกเลย สุดตีนมากบอกเลย
สุดจัด ประหลัดบอก
Guess what I got for you? One bullet, two blasts!
An enemy has been defeated.
โอ้โหโดนล้าน่ะเย่จังเลย
That was good.
อ๋อ อ๋อ
An enemy has been
เกือบ แล้ว
อยู
defeated.
่
ว่า
สุดยอด
เออ
Enemy ultimate.
ที่มันแบบ
ใจเย็น
fantastic มากพี่
ใจเย็นเย็น
An ally has been defeated.
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เอ้า what the เจ็บคอจังเลย ให้ตายเถอะ
ยิงไม่เข้าเลย
โอ้โหคนนั้นเขาฆ่าได้
Your tower has been
ยิงไม่
ขโมย
destroyed.
เข้าเลยวะ
ขโมยวับแดงแม่ง
So why do you never shut up?
เห็นแล้ว จะขโมย ขโมยขโมย
วิ
All right!
ขโมย
กูว่าพรุ่งนี้มี nerf ว่ะตัวแม่งแรงอยู่เนี่ย
แรงไงถ้าออกดาบกูแรงแบบบวกธนู มาเลยไม่แรง
One bullet, two blasts!
ในขนา
เลยเฟ้อมาก
ดของแค่2ชิ้นติดคีขนาดนี้อะ
You listen to me!
You have defeated an enemy.
รอดว่ะ
พี่ต้องลองเอาไปเล่นใน55จริงดูมันจะมีข้อเสียโผล่มามากมายตัวนี้
An enemy has been defeated.
ทำไมข้อเสียอะไรอะ
หนียาก
อันตีมันขาตาย
Sometimes.
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ skill หนี
อัน
หนียาก
มันมีน้อยด้วย
นี้ยอมรับ
หนีทางเดียวเลย
Defeated.
You never shut up?
ตัว แก้ทางคือ assassin ทุกตัว
Shut down.
นี่วะ
skill หนีไม่ใช่
มีท่าเดียวนิดเดียวเอง
skill
แล้วมันพุ่งได้แค่ครั้งเดียวไง
อืม
เออ
ถ้าจะพุ่ง ในหลายครั้งก็ต้องใช้ไอ้กระสุนสีฟ้า
Your team has destroyed a tower.
Behind every big change,
ตัวที่
the Shadow Hand is usually there.
แก้ทางไอ ตัวนี้ได้แบบ100%คือคิวเลน
ซิลด้วยตัวนี้
ใช่
แถมซิลด้วยซิลนี่ทุกตัว แก้ได้หมดเลย
Ultimate.
ถ้าเล่นเป็น
ออกเป็นธนูดูดเลือดมันจะดีกว่าปะดีกว่าดาบส้มปะ
เออ
แต่ซิลมันแพ้ทอย เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวมาแก้ทางมันมาก
อื
Your team has destroyed a tower.
ม
เอาแม็กได้มาแล้วเห
An ally has been defeated.
รอ
เซอร์เบต้า
เซิร์ฟ beta
เซิร์ฟหน้าก็ใช่
เซิร์ฟ beta สำหรับพี่มันเล่นง่ายนะ
Behind every big change,
ก็มีแต่คนเล่นไม่เป็นนะครับ
the Shadow Hand is usually there.
ไม่แต่ ถ้าเจอ rank สูง
คนลองตัว
ถ้า rank สูงๆนี่คือแบบโหดอยู่นะแค่ขนาดแค่ Diamond นะ โหดเอาเรื่องนะพี่บอกเลย
That was good.
เห็นแบบ rank ธรรมดามันยังแบบยังไม่โหดแต่พอ
All right!
ลองขึ้น Diamond ไปดูดิ
ขอเคลียร์กลางบ้างดี
ไม่ให้
ไอ้ตัวนี้มันโซโล่ดาบเลยไหม น่าจะได้
Onslaught.
ไม่ได้ขายอะพี่
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณที่ให้แรดนะ
ออกดาบฟาร์มคุ้มสุด ตัว
An ally has been defeated.
You listen to me!
Ultimate.
โอ้โห
Enemy double kill.
แรงใช่ไหม
โดนแค่
แรงดี อันเตียแรง
Bloodbath.
แต่ว่าเขาเสียขาตาย
ทำไม
ใช่
ขัดได้ด้วย
บางที
มันต้อง
ออกธนูดูดเลือดก่อน
Enemy triple kill.
มันต้องอยู่มัน
ออกธนูดูดเลือดมันดูดไม่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้น ทำไมจะไม่ขึ้น
ไม่พี่เมื่อกี้น้องหลุดไปขึ้นเลย
แสดงว่า ไม่รู้อะ
ตัวนี้ใช้ไม่ได้
โดนตัดเลือกหรือเปล่า
ฝั่งนู้นไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่งั้นน้องออก
Adapt
ก็
and
ไป
ใช้ไม่ได้
overcome.
ไปลองดู
เอาไว้เป็นกำลังใจ
ไปลอง
<laughs>
ลองแคปสูตรได้ไหม อยากรู้เหมือนกันว่าใช้ได้แบบ
กำลังเล่นคิริโตะอยู่
An enemy has been defeated.
อ้าว
An enemy has been defeated.
โคตร แรง
ไม่น่าน้องข้าวไม่น่าเลย
Enemy onslaught.
ค่า
Double kill.
ตอนนี้ดูดเลือดแรงจัดจัด
Double kill.
ใจเย็นๆนะ
ไม่เย็นแล้วหัดเล่นมาจากเซิร์ฟ beta ไม่เย็นแล้ว
ร้อนแรง
Your team has destroyed a tower.
เออ
Aim high and plan for the worst.
ผมเลยบอกไปตั้งแต่แรกว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ ผมไม่ชอบเล่นตัวที่มันขาตายทุกตัว
ทำไม
แต่พี่ชอบเลยนะ
เล่นอะไรนี้
มันเสี่ยงดิแต่พี่ชอบมาก เวลาตัวขาตาย
ยกเว้นคิริโตะ คิริโตะเป็น
เวลา
เราใส่คอมโบทิ้งไว้ได้เลยใช่ไหม
ตัวขาตายตัวเดียวที่ผมยอมฝึกเล่น
ทิ้งไว้สองคอมโบ
ใส่ไว้ท่า ไม่ได้ไม่ได้ใส่สองไม่ได้มันลดเรื่อยๆเลยดิ
So far, exactly as I predicted.
มันยิงแล้วไม่ลดนะ
รถตรงไหนวะไม่เห็นรถเลย
คืออยากให้คิริโตะมันเป็นเหมือนเซิร์ฟ beta
An enemy has been defeated.
คือลง ulti มาแล้วมี stack ให้เลยอะ จะดีกว่านี้เยอะ แบบอันนี้เราเก็บ
ไอ้เหี้ย
stack ไว้ก่อน ulti แล้วลงมา stack ก็หายไปอยู่
Guess what I got for you?
An enemy has been defeated.
แล้วก็ skill สองมี cooldown เซิร์ฟ beta ไม่มี
An ally has been defeated.
ใช่ ใต้มีดาว
มี
พุ่งสองที่รถเลย
มีมีมี
โอ้ยพี่ขอที
Aim high and plan for the worst.
มีไม่ใช่เหรอ
เขาปรับแล้วเหรอครับเซิร์ฟ beta
You have defeated an
อะไรแบบ
ตอนที่พี่เล่นยังมีอยู่เลย
enemy.
ตอนแรกที่ผมเล่นกันอะไม่มีเลย พุ่งได้สองทีติดเลย
อื
Your team has
ม
แบบนั้นนะมันถึงจะโกง
destroyed a tower.
จู่ๆมา nerf เฉยเลยอุตส่าห์จะขาย skin ที
Onslaught.
nerf เฉย GM
Ace.
โกงเกิน
เล่นสุขสมให้กับแบบสุขสมให้สุดนะคะตอนนี้เพราะเดี๋ยวเราจะลง
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ไม่ nerf หรอก กูว่า buff
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ว่าอยู่
มันน่าจะ nerf damage
You have defeated an enemy.
ชื่อโคตรแรง แล้ว damage ลงแต่ว่า buff หน้า buff แบบวิ่งเร็วอะไรขึ้นแล้วอะ
นั่นคือดูดเลือดแรงชิบหายในตอนเนี้ย
ทำ buff
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
แล้วสรุป มันใช้ธนูดูดเลือดได้ไหมครับ ไม่ได้
ได้ได้ได้
ได้ไม่ได้พี่หลุดไม่ขึ้น
One bullet,
มันก็ต้องลองดูก่อนซิอย่าเพิ่งตัดสินใจเอาเองซะเออเดี๋ยว
two blasts! This power,
ตอนที่พี่ใช้
ก็เมื่อกี้น้องออกไปแล้วไงแล้วมันดูดไม่ขึ้น
so familiar.
เซิร์ฟ beta มันใช้แล้วมันขึ้นนะ โอ้
อ่ะงั้นน้องลองเปลี่ยนวีอาร์เป็นไอ้นั่นนะ
Ultimate.
โอเคนะมา
An ally has been defeated.
ขึ้นป้องขึ้นเพื่อนดูดขึ้นป้องดูดขึ้น
Shut down.
แต่ผมก็เคยเห็นคนลง YouTube รีวิวมาก็ขึ้น
อืม
ป้องดูดขึ้นเมื่อกี้ไปสู้
Your team has destroyed a
ก็เมื่อกี้
ไอ้ตัว
tower.
ดูดไม่ขึ้นน่ะ
ข้างบนอยู่ บางได้แหละ
ไม่ได้ ยิงเปล่าครับ
Your tower has been destroyed.
ยิงยิง
ขึ้นอยู่นะ ไอ้บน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 ทำมันด่วน
Your tower has been destroyed.
ไปแล้วแตกแล้วไม่ทันแล้วแตกแล้ว ไม่ทันแล้วตัวยิงแรง โป้งปังโป้งปังโป้งแตก
จ้ะ
แย่ว่ะ
ไม่เคลียร์คีบา